โสฬสปัญหา ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ครั้งที่ สามสิบ อุทยมาณพปัญหาตอนที่สอง ธรรมปฏิบัติเพื่อทำลายอวิชชา ทรงอยู่ด้วยวิชาวิมุตติ ทรงสอนให้ละกามฉันทโทมนัสถีนกุกุจจะ ทรงแสดงเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมได้แสดงโสฬสปัญหานำสติปัฏฐานมาถึง อุทยปัญหาคือปัญหาที่อุทยมาณพได้กราบทูลถามอันเป็นปัญหาที่สิบสามอุทยมาณพได้กราบทูลถามปัญหาซึ่งมีความว่าขอให้พระบรมศาสดาได้ตรัสบอกธรรมะอันเป็นเครื่องพ้นที่ควรจะรู้ทั่วถึงอันเป็นเครื่องทำลายอวิชชาความหลงไม่รู้แจ้งเสียได้และพระบรมศาสดา ก็ได้ตรัสตอบซึ่งมีใจความว่าเราจะกล่าวบอกธรรมะเป็นเครื่องละความพอใจในกามและโทมนัส เสียทั้งสองเป็นเครื่องบรรเทาความ ง่วงงุนท้อแท้เป็นเครื่องห้ามความรำคาญหงุดหงิดมีอุเบกขาความวางใจเป็นกลางและสติเป็นธรรมที่บริสุทธิ์มีความตรึกไปในธรรมเป็นเบื้องหน้าว่าเป็นธรรมะ เครื่อง พ้นที่จะพึงรู้ทั่วถึงอันเป็นเครื่องทำลาย อวิชชาความหลง ไม่รู้จริง ดังนี้ได้แสดง อธิบายปัญหาที่กราบทูลถามซึ่งในเบื้องต้นได้กราบทูลยกย่อง พระคุณ ของพระบรมศาสดาอัน เรียกว่าพระพุทธคุณแล้วจึงกราบทูลถามธรรมะเป็นเครื่องพ้นอันจะพึงรู้ทั่วถึงซึ่งเป็นเครื่องทำลายอวิชชาดังกล่าวตามคำถามนั้นจึงมุ่งธรรมะเป็นเครื่องพ้นหรือว่าความพ้นพ้นอะไรก็ไม่ได้แสดงไว้ในคำถามให้ชัดแต่ว่า คำว่าเป็นเครื่องทำลายอวิชชานั้นก็บ่งความว่าพ้นจากอวิชชานั่นเองและความพ้นอวิชชาก็คือการทำลายอวิชชา ละอวิชชา อวิชชานั่นก็ตรงกันข้ามกับวิชชาความรู้อันหมายถึง ความรู้ที่เป็นความรู้ทั่วถึงซึ่งเรียกว่าอัญญาเพราะฉะนั้นความพ้นที่ต้องการจึงต้องอาศัยอัญญาความรู้ที่ทั่วถึงอันเป็นตัววิชาเมื่อความรู้ที่ทั่วถึงอันเป็นตัววิชาบังเกิดขึ้นอวิชชาคือความไม่รู้ก็หายไปเท่ากับถูกกำจัดไปเหมือนอย่างเมื่อความสว่างบังเกิดขึ้น ความมืดก็หายไปหรือว่าถูกกำจัดไปจะเรียกว่าถูกความสว่างกำจัดไปก็ได้อวิชชา หายไปเท่ากับถูกกำจัดไป จะเรียกว่าถูกวิชา หรืออัญญาความรู้ที่ทั่วถึงกำจัดไปก็ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องปฏิบัติทำอัญญาความรู้ที่ทั่วถึงอันเป็นวิชาให้บังเกิดขึ้นจึงจะละอวิชชาได้ เหมือนอย่างทำความสว่างให้บังเกิดขึ้นความมืดก็หายไปได้ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ในจิตนี้เองจิตนี้เองเป็นที่ตั้งของอวิชชาเป็นที่อาศัยของอวิชชาคือความหลงไม่รู้จริงและเมื่ออวิชชาบังเกิดขึ้นก็เป็นปัจจัยเครื่องอาศัยให้บังเกิดสิ่งอื่นๆขึ้นทั้งที่เป็นส่วนสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่ง ทั้งปวงทั้งที่เป็นกิเลสทั้งที่เป็นกรรม ทั้งที่เป็นทุกข์ทั้งหลายที่ทุกๆคนประสบอยู่ดังที่ได้ตรัสแสดงไว้ ในปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นฉะนั้นอวิชชาจึงเป็นต้นเดิมของกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลายก็ตั้งอยู่ในจิตนี้นี่เองทั้งหมดทั้งอวิชชาทั้งกิเลสทั้งกองทุกข์ไม่ได้ตั้งอยู่ที่ไหนในฝ่ายวิชา หรืออัญญาความรู้ทั่วถึงก็เช่นเดียวกันเมื่อปฏิบัติให้มีขึ้นก็มีขึ้นที่จิตนี้แหละ ไม่ใช่มีขึ้นที่ไหนเมื่อ มีวิชา หรืออัญญาความรู้ทั่วถึงบังเกิดขึ้นวิโมกข์หรือวิมุตติความหลุดพ้นทั้งปวงก็บังเกิดขึ้น ก็บังเกิดขึ้นที่จิตนี้เช่นเดียวกันไม่ใช่เกิดขึ้นที่ไหนทุกๆคนแม้ที่เป็นสามัญชนทั่วไปหรือดังที่เรียกว่าบุถุชนทั่วไปก็ย่อมมีจิต อันประกอบด้วยอวิชชา กิเลสและกองทุกข์ทั้งหลายแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เพียงฝ่ายเดียวย่อมมี ฝ่ายที่เป็นวิชาหรืออัญญากับทั้งกุศลทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งของความสุขตั้งอยู่ในจิต เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกคนจึงบังเกิดมาเป็นมนุษย์ที่แปลว่ามีมนะคือความรู้หรือที่แปลกันว่าใจ สูงอันมนะหรือมโนที่แปลกันว่าใจนี้อีกอย่างหนึ่งก็แปลว่าความรู้เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้ที่มีความรู้สูงความรู้สูงนี้เองเป็นตัวกุศลที่แปลว่ากิจของคนฉลาดหรือแปลว่าความฉลาดฉะนั้นท่านจึงแสดงว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็โดยอำนาจของกุศล มนุษย์ทุกคนจึงมีกุศลเป็นพื้นของจิตใจคือความฉลาดความรู้ที่สูงสามารถที่จะรู้จักธรรมะ อันเป็นสัจจะคือความจริงได้สามารถที่จะอาศัย ความรู้ความฉลาดสร้างสิ่งต่างๆทำสิ่งต่างๆทั้งที่เป็นฝ่ายเกื้อกูล ทั้งที่เป็นฝ่ายให้โทษทุกข์มันเกิดขึ้นได้ดังที่ปรากฏอยู่นี้ก็เป็นความรู้ความฉลาด ที่มีเป็นพื้นของคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์กล่าวโดยตรงจึงเป็นผู้สามารถที่จะรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อันเป็นตัวปัญญาสามารถที่จะรู้อริยสัจดังที่พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทรงปฏิบัติ จนตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณรู้อริยสัจทำจิตให้พบกับความพ้นที่พึงรู้ทั่วถึงโดยตรงก็หมายถึงพ้นอวิชชาพ้นกิเลสกองทุกข์โดยประการทั้งปวง ด้วยอำนาจแห่งวิชาหรืออัญญาคือความรู้ทั่วถึงก็ตรัสรู้อริยสัจนั้นนั่นเองทั้งที่ด้วยสัจจญาณคือความรู้ในสัจจะ คือความจริงกิจญาณ ความรู้ในกิจที่จะพึงทำเกี่ยวแก่สัจจะคือความจริงนั้นกับกัตญาณ ความรู้ว่าได้กระทำกิจที่จะพึงกระทำ อันเกี่ยวกับสัจจะนั้นเสร็จแล้วดังนี้ เป็นความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นอัญญา ความรู้ทั่วถึงที่สมบูรณ์เต็มที่เรียกว่าวิชา จึงได้วิมุตติหรือวิโมกข์คือความพ้น พ้นอวิชชาพ้นกิเลสและกองทุกข์ด้วยประการทั้งปวงได้มีพระบาลีแสดงไว้ว่า พระบรมศาสดา ทรงมีวิชาและวิมุตติ เป็นเครื่องอยู่ทรงอยู่ด้วยวิชาและวิมุตติ หรือว่าอยู่ด้วยอัญญาความรู้ทั่วถึงและวิมุตติคือความหลุดพ้นอยู่ตลอดเวลามีอัญญาและวิชามีอัญญาและวิมุตติสมบูรณ์จิตของพระองค์ทั้งหมด จึงเป็นพุทโธคือเป็นผู้รู้แล้วผู้รู้แล้วนั่นแหละคือรู้ที่เป็นอัญญา ความรู้ทั่วถึงและรู้ที่เป็นวิมุตติคือความพ้นเมื่อเป็นดังนี้ทรงเห็นอะไรทางตาคือรูปทั้งหลายก็ทรงรู้รูปนั้นรู้ทั่วถึงรูปนั้นและพ้นจากรูปนั้นคือไม่ติดพรากจากรูปที่เห็นนั้นได้ทรงได้ยินอะไรทางหูคือได้ยินเสียงทั้งหลาย ก็ทรงรู้ทั่วถึงเสียงนั้นพ้นจากเสียงนั้นคือไม่ติดพรากออกจากเสียงนั้นได้ทรงทราบอะไร ทางจมูกทางลิ้นทางกายโดยเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสิ่งถูกต้องทั้งหลายและ ทรงรู้เรื่องอะไรทางมโนคือใจก็ทรงรู้ทั่วถึงสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ทรงพ้นจากสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ไม่ติดอยู่ พรากจิตออกจากสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ได้ฉะนั้นจิตของพระองค์อันประกอบด้วยอัญญาหรือวิชา และวิมุตติดังกล่าวนี้จึงรู้ทั่วถึงทุกๆอย่างและพ้นทุกๆอย่างที่รู้ทั่วถึงนั้นไม่ติดไม่สยบอยู่ พรากจิตออกได้ดังนี้ คือพุทโธฉะนั้นเมื่อบริกรรมมาพุทโธพุทโธในการปฏิบัติกรรมฐานทั้งหลายก็ให้ ทำความเข้าใจไปด้วยว่ารู้พ้น รู้พ้นรู้ก็คือรู้ทั่วถึงเป็นอัญญาหรือวิชาพ้นก็คือเป็นวิโมกข์หรือวิมุตติไม่ใช่ไม่รู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทั่วถึงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็พ้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ติดไม่สยบ พรากออกได้ออกไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นจึงได้พระนามอีกอย่างหนึ่งว่า พระสัพพัญญูคือเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวง ก็คือรู้ทั่วถึงสิ่งทั้งปวง รู้ทั่วถึงทุกๆอย่าง พ้นทุกๆอย่างพุทโธผู้ประกอบด้วยอัญญา รู้ทั่วถึงทุกๆอย่าง พ้นทุกๆอย่างเมื่อบริกรรมมาพุทโธพุทโธ ก็ให้ทำความเข้าใจดังนี้ไปด้วยและความเป็นพุทโธหรือความเป็นอนุพุทโธคือรู้ตามได้แก่ความรู้ของพระสาวกทั้งหลาย ซึ่งรู้ตามพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันต้องปฏิบัติให้รู้ทุกอย่าง ให้พ้นทุกอย่างตามพระพุทธเจ้าพระองค์แรกพระองค์เดิม ก็เป็นพุทโธที่รู้ตามก็เป็นอนุพุทโธเราทั้งหลายทุกๆบุคคลก็ต่างปฏิบัติ ที่จะให้เป็นผู้รู้ตามพระพุทธเจ้าฉะนั้นจึงต้องปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนคือหนึ่งปฏิบัติละ กามฉันท์ ความพอใจในกามทั้งหลายคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายแม้ว่าจะต้อง ข้องอยู่กับกาม เป็นผู้ครองเรือนก็ปฏิบัติให้มีสันโดษอยู่ในกามทั้งหลายซึ่งเป็นของของตนและไม่ ทำความผูกพันมัวเมาจนเกินไปนัก แม้จะมีอยู่เป็นวิสัยของสามัญชนก็ให้มีความรู้อยู่ให้มีความพอใจอยู่ในส่วนสิ่งที่เป็นของตนในส่วนสิ่งที่ตนจะพึงได้พึงถึงและให้ทำความรู้เท่าว่าทุกๆอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปทั้งนั้นให้จิตมีความรู้ยอมรับในสัจจะคือความจริงของกามทั้งหลายอันหนึ่งให้ละโทมนัสคือความทุกข์ใจความยินร้ายทั้งปวงรวมถึง ปฏิฆะความกระทบกระทั่งความโกรธแค้นขัดเคืองความมุ่งร้ายทั้งหลาย อันเป็นกองโทสะ พยาบาทข้อแรกละความพอใจในกามทั้งหลายก็รวมในคำว่าละความยินดีละโทมนัสก็คือละความยินร้ายแม้ว่า จะต้องพบความยินร้าย ความโทมนัสอยู่เป็นธรรมดาก็ให้ทำความรู้จักและพยายามที่จะละออกไปเสียไม่เก็บเอาไว้ ไม่รักษาเอาไว้อันหนึ่ง ให้ละความง่วงงุนความท้อแท้อ่อนแอเมื่อความง่วงงุนบังเกิดขึ้นในขณะที่ไม่ควรจะง่วงงุนก็ต้องปฏิบัติละเสียเมื่อความอ่อนแอท้อแท้บังเกิดขึ้นก็ต้องปฏิบัติละเสียทำใจให้ หายง่วงและให้มีกำลังเข้มแข็งไม่อ่อนแอท้อแท้อันหนึ่งให้ห้ามความรำคาญความหงุดหงิดอันความรำคาญหรือความหงุดหงิดนี้หมายถึงความยุ่งแห่งใจความเดือดร้อนแห่งใจที่บังเกิดขึ้นเพราะการกระทำบ้างการไม่กระทำบ้างเช่นเกิดความเดือดร้อนความยุ่งหงุดหงิดหยุกหยิกในใจเพราะเหตุที่ว่าไม่ได้ทำสิ่งนั้นไม่ได้ทำสิ่งนี้ที่เป็นการดีการชอบหรือไปทำสิ่งนั้นไปทำสิ่งนี้ ที่เป็นการไม่ดีไม่ชอบแล้วก็มานึกเดือดร้อนใจยุ่งใจหงุดหงิดใจบางทีก็ มิใช่แต่หงุดหงิด ยุ่ง เดือดร้อนอยู่ในใจเท่านั้นยังแสดงอาการ ยุกยิกยุกยิก ทางกายเช่นแสดงกิริยามือเท้า ยุกยิกยุกยิกต่างๆเพราะใจยุกยิกเดือดร้อน ยุ่งยุกยิกจึงทำให้กิริยาทางกายยุกยิกไปด้วยดังนี้ต้องให้ห้ามเสียอย่าให้บังเกิดขึ้นโดยที่มาปฏิบัติทำอุเบกขาคือทำจิตให้มัธยัสถ์เป็นกลางดังที่เรียกกันทั่วๆไปว่าความวางเฉยและทำสติที่บริสุทธิ์ ให้บังเกิดขึ้นในการปฏิบัติทำอุเบกขาและสติอันบริสุทธิ์ให้บังเกิดขึ้นนี้ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมสมาธินี่เองเพราะว่าการทำสมาธินั้นเป็นการปฏิบัติทำจิตให้สงบจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายก็คือให้สงบจากความพอใจในกาม อันเป็นกามฉันท์จากโทมนัสคือความ ยินร้ายทั้งปวงจากถีนะคือความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มอ่อนแอท้อแท้ จากกุกุจจะคือความรำคาญ ดังกล่าวโดยที่ทำจิตให้ตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิก็ตามหลักสติปัฏฐานทั้งสี่ตั้งสติพิจารณากายเวทนาจิตธรรมดังที่ ได้สวด มาโดยลำดับเมื่อทรงจิตทำสติกำหนดกายเวทนาจิตธรรมจิตก็จะปล่อยจากกามจากความยินดีในกามจากความยินร้ายก็เกี่ยวแก่กามทั้งหลายนั่นแหละจากความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มอ่อนแอท้อแท้ จากความรำคาญทั้งปวงและเมื่อทำจิตให้ตั้งอยู่ใน กายเวทนาจิตธรรมได้ ก็จะสงบจากสิ่ง เหล่านั้นได้ เป็นอันวันละได้จิตที่เป็นสมาธินี้ย่อมประกอบด้วยอุเบกขาและประกอบด้วยสติอันบริสุทธิ์ ตามชั้นของสมาธิ ตั้งแต่เบื้องต้นเมื่อเริ่มทำสมาธิตั้งแต่เบื้องต้นพรากจิตออกจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายได้มีพรากจิตออกจากกามฉันท์เป็นต้นจิตก็จะเป็นสมาธิ ตั้งสงบ จิตที่ตั้งสงบนี้เป็นจิตที่มีอุเบกขา ความมัธยัสถ์เป็นกลางไม่เอียงไป ทางความยินดีความทางความยินร้ายเป็นต้นเพราะว่าสงบได้จึงตั้งอยู่เป็นกลางจะเรียกว่าเป็นความวางเฉยก็ได้แต่ว่าความวางเฉยที่ว่านี้ คนมักเข้าใจผิดว่าวางเฉยไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรไม่รู้อะไรเลยกลายเป็นเหมือนอย่างมีจิตไม่สมประกอบ ไม่รู้อะไรเมอเมอเพลินเพลินอะไรไปไม่รับรู้อะไร แต่อันที่จริง อุเบกขาคือความวางเฉยความมีใจเป็นกลางที่เป็นธรรมะนี้หมายถึงวางเฉย ต่อความยินดีความยินร้ายนี่เองไม่ใช่วางเฉยอะไรอะไรทั้งหมด วางเฉยต่อความยินดีความยินร้าย คือวางความยินดีความยินร้ายเสียนี่เป็นวาง เฉยก็คือว่าไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายไปเพราะความยินดีเพราะความยินร้าย มีอาการที่สงบวางยินดียินร้าย สงบ ไม่วุ่นวาย นี่คืออุเบกขาและอุเบกขาดังกล่าวนี้เป็นอาการของสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจะต้องเริ่มมีอุเบกขา ตั้งแต่ขั้นต้นและจะต้องมีสติประกอบอยู่ ที่เป็นตัวความรู้สติที่เป็นตัวความรู้อันประกอบอยู่นี้เป็นความรู้ที่ตื่นอยู่เพราะไม่มีถีนะคือความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม ตื่นโพลงอยู่รู้อยู่ตื่นอยู่ดังนี้คือสติฉะนั้นอาการของจิตที่เป็นสมาธินั้นจึงมี ความวางวางยินดียินร้าย วางนิวรณ์ทั้งหลายมีอาการที่เฉยคือไม่วุ่นวายสงบ ตั้งอยู่มีสติคือตัวรู้ รู้ที่ตื่นโพลงอยู่ไม่มีง่วงไม่มีเผลอรู้ตื่นอยู่เต็มที่โพลงอยู่เต็มที่ดังนี้คือสมาธิในพุทธศาสนาและสมาธิในพุทธศาสนาจึงมีอุเบกขามีสติอันบริสุทธิ์ดังนี้มากหรือน้อยตามขั้นและเมื่อได้สมาธิดังนี้แล้วก็น้อมจิตที่เป็นสมาธินี้ไปตรึกพิจารณาธรรม เป็นธรรมตักกะ เป็นเบื้องหน้าก็เป็นอันว่าปฏิบัติทางวิปัสสนาต่อไปเพื่อความรู้ทั่วถึงที่เป็นตัวอัญญาฉะนั้นจะได้ความรู้ทั่วถึงที่เป็นตัวอัญญาไปโดยลำดับเป็นวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงไปโดยลำดับ เพราะฉะนั้น อุเบกขาสติที่บริสุทธิ์เป็นสมาธิตรึกในธรรมเป็นเบื้องหน้าเป็นวิปัสสนา ปฏิบัติไปทางนี้จึงจะได้ อัญญาวิโมกข์ ความพ้น ที่พึงรู้ทั่วถึงตั้งแต่เบื้องต้นไปโดยลำดับจนถึง อัญญาความรู้ทั่วถึงเต็มที่ วิมุตติความหลุดพ้นเต็มที่เป็นพุทโธ หรือเป็นอนุพุทโธ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป